มาค่ะพี่น้องเอ๊ะอะไรยังไงในฝั่งของทางด้านป้าลำพันธ์เหลาโยงค่ะพี่น้องอยู่ดีๆก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้นะคะเรียกได้ว่าสำหรับโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนี้เวลาที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนได้เห็นแล้วก็นี่แหละพากันแห่คอมเมนต์นะคะมากดไลค์กดแชร์ตามๆกันเนาะพี่น้องเนาะนะคะโดยเฉพาะแบบเป็นอ่าสิว่าตรงไหนล่ะนะคะระหว่างน้องอุ๋งอิ๋งกับป้าลำพันธ์นะคะอ่านี่ล่ะก็ถือว่าสิว่าตรงไหนล่ะนานๆทีเราจะได้เห็นมุมน่ารักน่ารักเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอานี่แหละค่ะพี่น้องล่าสุดนะคะสำหรับทางด้านป้าลำพันธ์เหลาโยงถึงกับไม่ทนได้มีการออกมาเคลื่อนไหวโพสต์เป็นรูปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องแล้วก็ได้มีการใส่แคปชั่นแบบนี้นะคะเพิ่นก็บอกว่าความรับผิดชอบสูงความกตัญญูเป็นเลิศคนฮักคนหอมอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นที่รักของทุกๆคนจำไว้เด้อลีลาเด้อนะคะดูพี่อุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่างนะลูกคนสิเจริญไปหน้าแฮชแท็กอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือเพิ่นได้มีการบอกกับลูกเพิ่นนั่นแหละค่ะพี่น้องน้องลียานะคะว่าให้เบิ่งเอื้อยอุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่างนะคะสิได้เจริญไปหน้านะคะเป็นจั่งใดสำหรับการโพสต์โพสต์นี้ของทางด้านป้าลำพันธ์เหลาโยงค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าเฮ็ดให้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนหลังจากที่ได้เห็นกะพากันแห่คอมเมนต์แห่กดไลค์แห่กดแชร์กันรัวๆถือว่านานๆทีจะโพสต์ถึงลูกสาวเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะคะเรียกได้ว่าสำหรับทางด้านป้าลำพันธ์เหลาโยงเพิ่นก็เคยได้มีการออกมาเว้าอยู่ก่อนหน้านี้ค่ะพี่น้องเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือเพิ่นบ่กล้ากอดอุ๋งอิ๋งนะคะเพิ่นบ่กล้ากอดเพิ่นบ่กล้าแบบสิว่าจั่งใดล่ะพ้อกันดูอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าบ่กล้าที่สิกอดหลานสาวเข้าใจบ่คะพี่น้องก็ด้วยที่อารมณ์น้องแบบเป็นศิลปินดังพร้อมแล้วเราก็แบบว่าสิว่าจั่งใดล่ะนะคะก็ก็บ่กล้าเข้าหาน้องประมาณนี้นะคะด้วยความที่อ่าสิว่าจั่งใดล่ะอ่าเกรงใจแหน่จั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะนะคะญ้อนว่าอาจจะน้องอาจจะยากงานของน้องก็แบบบ่กล้าที่สิเข้าไปเว้าบ่กล้าที่สิเข้าไปกอดเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็คือสิพากันจำงานวันนั้นได้นะคะงานบุญแจกข้าวหาพ่อของบอสโจนะคะแล้วนี่ล่ะในวันนั้นทางด้านป้าลำพันธ์นะคะเอิ้นว่าเพิ่นก็เป็นเจ้าภาพเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องมีการจัดเตรียมงานโอ้ยขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าภาพนี่บ่ว่าสิงานใดก็ตามค่ะพี่น้องสิงานใหญ่หรือว่าสิงานน้อยเมื่อยนะคะเมื่อยคันบอกว่างานน้อยนี่ก็บ่แม่นค่ะพี่น้องเพราะว่าสิว่าจั่งใดล่ะมันก็บานปลายคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะคันขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าภาพนี่สิเข้าใจดีสำหรับการจัดงานต่างๆนะคะแล้วนี่ล่ะค่ะพี่น้องในมื้อนั้นนี่ทางด้านป้าลำพันธ์เลาได้มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะว่าเมื่อยจัดงานนี่เมื่อยแรงนะคะแล้วบ่รู้ว่าอิหยังจั่งใดอยู่ๆก็อยากกอดน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ขอกอดน้องนะคะป้าลำพันธ์บอกว่าป้าขอกอดแหน่พอได้กอดอุ๋งอิ๋งป้าลำพันธ์บอกว่ารู้สึกเหมือน แบบเฮา เฮามีพลังขึ้นในการที่สิแบบสู้จั่งซี้แหมในมื้อนั้นวันเถาะ คือแบบมีพลังขึ้น ประมาณนี้รู้สึกแบบบอกไม่ถูกนะคะ ก็คือป้าลำพันนี่เลาบ่เคยขอกอดอุ๋งอิ๋งเลยเดะ แต่สำหรับงานในวันนั้นก็คือแบบเมื่อยนะคะ เมื่อยแรง แล้วก็แบบบ่รู้ว่าคิดจั่งใด อยู่ๆก็อยากกอดน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วพอได้กอดก็รู้สึกว่าเป็นการเติมกำลังใจให้เจ้าของ เป็นการเติมพลังให้เจ้าของ เป็นจั่งใดให้สู้งานในมื้อนั้นค่ะพี่น้อง ก็คือเป็นการทำลายกำแพงเลยล่ะนะคะ ปกติทั้งคู่อุ๋งอิ๋งกับป้าลำพันนี่ก็คือพ้อกันดู๋เนาะพี่น้องเนาะ ไปงานนั่นงานนี่ก็คือพ้อกันดู๋นะคะ แต่เรียกได้ว่าทั้งคู่การที่จะได้แบบมาเว้ากันต่อหน้าซึ่งหน้านี่ก็ถือว่ายากมากๆเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าก็ด้วยความเกรงใจสำหรับป้าลำพันก็บ่กล้าเข้าหาอุ๋งอิ๋ง แต่ว่างานมื้อนั้นค่ะพี่น้อง เลาเมื่อยแรง เลาเมื่อยแรงจนถึงขอกอดน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็เลยเป็นการทำลายกำแพงความ อ่า ความที่เลาบ่กล้า กลับกลายเป็นว่าเลากล้ามากขึ้นนะคะ ที่สิเว้าที่สิโพสต์นี่แหละค่ะพี่น้อง อย่างโพสต์นี้ของทางด้านป้าลำพันเหลาโยงเป็นจั่งใดเคลื่อนไหวถึงอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก็คือแบบเราก็เบิ่งอุ๋งอิ๋งอยู่ห่างๆนั่นล่ะ น้องเป็นจั่งใดแหน่ ความกตัญญู ความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ หรือว่า อ่า ความรับผิดชอบนะคะ เป็นที่รักของทุกๆคน มีคนฮัก มีคนหอม ก็คือป้าลำพันเลาเบิ่งอยู่ตลอดนะคะ ดู ดูอยู่ห่างๆ บางคนอาจจะคิดว่าป้าลำพันเพิ่นเป็นหยังคือ อ่า บ่ค่อยโพสต์ถึงอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่างที่แอดมินได้บอกไป แล้วพอ อ่า การโพสต์ถึงอุ๋งอิ๋งของป้าลำพันโดนๆเที่ยค่ะพี่น้อง ถ้า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็มักสิให้ความสนใจอยู่ตลอด ก็ตามนั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นความน่ารักนะคะ เป็นความน่ารักนะคะ ระหว่างหลานกับป้าวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ตามนั้นแหละค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ คิดเห็นอย่างไรบ้างกับโพสต์โพสต์นี้ โอ้ หมู่เจ้าคิดเบิ่งแล้วโพสต์แบบตรงกับอุ๋งอิ๋งเบิดซุอย่างเลย บ่ว่าสิเป็นในเรื่องของความรับผิดชอบ อุ๋งอิ๋งมีสูงมากๆ ก็คือน้องเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของได้ดีในแต่ละวันนะคะ อย่างน้องนะคะ การที่สิน้อง อ่า การที่สิเดินทางไปวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงเนาะพี่น้องเนาะ ในแต่ละวันน้องก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองก็คือ ในเรื่องของการขึ้นไปเช็คซาวด์นะคะ เช็คซาวด์เพื่อ อ่า เตรียมความพร้อมของ อ่า เครื่องดนตรีว่าใช้ได้บ่จั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง เช็คเครื่อง เช็คไมค์ เช็คหยังต่างๆ เช็คระบบ เช็คเสียง ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ น้องก็ต้องเดินทางไปเฮ็ดหน้าที่ก็คือนี่ล่ะไปเช็คซาวด์นะคะ แล้วพอ อ่า การแสดงน้องก็นี่ล่ะทำหน้าที่ออกมาได้ดีมากๆ เอิ้นว่าน้องมักสิแบบเป็นคนที่ พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะนะคะเป็นคนที่แบบว่าบ่อยู่ซื่อๆนะคะในเรื่องของโชว์ของอุ๋งอิ๋งหมู่เจ้าลองคิดเบิ่งในตอนนี้อุ๋งอิ๋งน้องก็สิแบบมีท่าเต้นของน้องนะคะมีมีท่าเต้นมีอ่าลีลานะคะเพิ่มเติมมากขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนนะคะก็คือสิได้เห็นแล้วตัวเอิ้นว่าน้องก็สิมีการพัฒนาตัวเองขึ้นในทุกๆวันเนาะพี่น้องเนาะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องแอดมินได้เห็นแล้วแอดมินก็สิว่าจั่งใดล่ะดีใจแทน เอฟ ซี แฟนคลับนะคะที่ติดตามคนไม่ผิดเนาะพี่น้องเนาะโอ้ติดตามคนบ่ผิดเด้นะคะเอานี่ล่ะก็เป็นไปตามที่ทางด้านป้าลำพันธ์เพิ่นว่านั่นล่ะค่ะพี่น้องเทิงความกตัญญูนะคะเอิ้นว่าเป็นเลิศในเรื่องของความกตัญญูเนี่ยหลายคนก็เห็นแบบจะๆเห็นแบบชัดเจนอยู่แล้วนะคะแล้วก็ในเรื่องของคนฮักคนหอมก็แน่นอนค่ะว่าคนรักน้องเยอะนะคะไม่ว่าน้องจะไปที่ไหนก็ตามแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็แบบมักสิมาขอถ่ายรูปกับน้องเนาะพี่น้องเนาะกันนี่ล่ะก็คือคนรักคนหอมน้องเยอะนะคะแล้วก็ในเรื่องของความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะก็บ่สามารถที่สิปฏิเสธได้สำหรับข้อนี้ค่ะพี่น้องเวลาที่น้องอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่น้องก็คือแบบอ่อนน้อมถ่อมตนเนาะพี่น้องเนาะเป็นเด็กน้อยที่แบบว่ารู้จักความวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็อ่านี่ทนายปาดำพันธ์ก็ยังได้บอกลูกเล่านะคะว่าน้องน้องลีย่านะคะว่าให้เบิ่งพี่อุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่างคนสิเจริญไปหน้าเป็นจั่งใดแน่มุจวานะคะนี่แหละค่ะพี่น้องก็คือคนแนมสอดนะคะแนมสอดไปเบิดค่ะพี่น้องว่าผู้นี้สิเป็นจั่งใดผู้นั้นสิเป็นจั่งใดอย่างบอสโจยมนีก็คือเราถือว่าแนมสอดเด้เรารู้ค่ะพี่น้องว่าอุ๋งอิ๋งนี่สิเป็นจั่งใดนะคะพอเราเราเข้ามาก็ถือว่าเป็นเพชรประดับวงสาวน้อยเนาะพี่น้องเนาะกะตามคาดวันเถาะนะคะเอากะตามนั้นแล้วค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง หลังจากที่ทางด้านป้าลำพันธ์เล้าโยงได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกมาจากันได้เนี่ยเอานั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ